อ้าวมีจิ้งเหลนน้อยอีกแล้วผมต้องสู้กับมันสินะ ผมจะไม่ให้น้องผมสู้หรอก แต่ว่าผมจะสู้เอง ผมพูดเล่นนะ Hello สวัสดีครับ ผมชื่อน้องทัศน์ฮัลโหลฮัลโหล ถุย ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Jurassic World นะครับ ใน part ที่ 5 6 7 8 9 ผมลืมไปแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มเล่นอะไรกันเนี่ย ไม่ให้ต่อสายไฟนะฮะไม่ใช่นะฮะ ผมควรจะไปไหนดีนะฮะ ผมต้องกระโดด ผมสามารถกระโดดขึ้นมาทางนี้ได้ ไม่ใช่นะฮะ ทางไหนวะ หาทางไปไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวผมจมน้ำตายดิถ้าผมทำแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่ หรือว่ามันไม่ได้ให้ใช้ตัวนี้เล่นวะ มันให้ใช้ตัวอื่นเล่นสิ ทำลายเครื่องนี้หรือเปล่า แล้วก็ประกอบขึ้นใหม่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ประกอบขึ้นใหม่ตัวเค โอเคครับ ได้สะพานขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ให้พี่เดินข้ามมา เฮ้ย ผมขอเดินข้ามเอง เดี๋ยวน่าจะมาทำไมเหล่ามันก็จะชนกันสิ บ้าหรือเปล่าวะ <laughs> น้องผมนี่ฉลาดเอามากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องให้คนที่มีความฉลาดอย่างมากมาจัดการนะฮะ ถุย ก็แค่ใช้แรงงานน่ะ ฉันจะหากที่ฉลาดเนี่ย ไม่ใช่พวกแกสองคนหรอก ฉัน Accelerater GamerLeague ฉลาดที่สุดแล้ว <laughs> อ้าวมีจิ้งเหลนน้อยอีกแล้ว ผมต้องสู้กับมันสินะ ผมจะไม่ให้น้องผมสู้หรอก แต่ว่าผมจะสู้เอง ผมพูดเล่นนะนายจัดการไปนะ นายนี่นะ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ล่ะ แต่ไม่เป็นไร ฉันอยากสู้กับไดโนเสาร์แล้ว ครั้งก่อนฉันอายๆฉันไม่กล้าสู้ ฉันกลัวพวกนี้เจ็บ แต่ตอนนี้ฉันไม่กลัวแล้ว เพราะฉันเป็นโรคจิต ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยนายเป็นโรคจิตเหรอ ใช่ ถ้าฉันสู้กับพวกนี้เสร็จแล้ว ฉันจะสู้กับนายต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชักกลัวน้องชายฉันแล้วสิ ถ้าพ่อกับแม่หย่ากัน ฉันจะขออยู่กับพ่อ นายก็อยู่กับแม่ไปนะ ไม่ฮ่าถึงนายจะอยู่กับพ่อ ฉันก็จะตามไปล้างแค้นแก ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค อ้าวกดไงวะเนี่ย โอเค ขึ้นรถมา มันเป็นรถ มันเหมือนรถทำความสะอาดอะ มันทำอะไรได้เนี่ยถามหน่อย ให้ตายเถอะ ไม่เอาเว้ย เปลี่ยนรถดีกว่า ฉันมีเงินเยอะเว้ย ฉันจะซื้ออะไรก็ได้ ฮ่าฮ่าอ้าวกดผิดอีกแล้วเหรอ โอเค ตรงไปเลยนะรถคันนี้เร็วกว่าเยอะเลย นี่มันรถลุยป่าของจริงอยู่นะ ฮ่าฮ่า เอาละครับ เราควรจะไป อ้าว กลายเป็นว่าไม่ได้ขึ้น เอ้า ขึ้นไปข้างบนแล้วเราจะขึ้นได้เหรอ หมายถึงใช้รถขึ้นได้เหรอ ลองดูนะฮะ กดผิดอีกแล้ว โอเค ผมขอฝึกการควบคุมรถ <laughs> อ้าว เหยียบน้องชายซะงั้นนะฮะ อ๋อ เราสามารถขี่รถขึ้นบันไดได้ ตันซะงั้น ไปไงเนี่ย กด U เราควรจะ อ๋อ ประกอบขึ้นใหม่ เป็นกุญแจเหรอ อ้าว ผมสามารถสร้างกุญแจผีได้ด้วย โอเค ตะลุยป่ากัน อ้าวเจอกับ
I don't think I've told you about this before.
cutscene อีกแล้ว Troodon has large eye Troodon มีตาที่ใหญ่มาก เป็น special type เหมือนกับกล้องส่องทางไกลเลยแหละ ซึ่งมันทำให้มันสามารถหาเหยื่อได้ง่าย อ้าว ส่วนนี้ผมไม่ รู้จักอ่ะผมสงสัย
Okay, we'll probably send people out looking for us.
อยู่ว่ามันเป็นสวน ในภาคแรกเหรอ
We can wait here.
ก็นะ คือผมไม่เคยดูไดโนเสาร์
It'll find us.
ภาค
No, it won't.
ผมไม่เคยดู Jurassic Park เลยไง เคยดูก็เคยดูอยู่แต่มันนานมาแล้วอ่ะ แก่ ตอนนี้แก่แล้วอ่ะ ตอนนั้นผมดูตอน2ขวบมั้ง ทุย นี่มันสามารถหาคบไฟได้
Come on.
มาแน่ โอเค สำรวจของแถวนี้กันนะครับ มีจิ้งเหลนมาด้วยอ่ะ East Duck อะไรของมันวะ East Duck Parking Garage อ้าว ที่จอดโรงน้ำมัน เขาเรียกว่าอะไรวะ โรงซ่อมรถ ฉันมีไดโนเสาร์ตัวน้อย เดี๋ยว แปลว่าไอ้พวกนั้นมันอยู่นี่ดิ ผมก็ต้องจัดการมัน ให้ตายเถอะ โอเค ฉันจะขอจัดการพวกนายหน่อยนะ
A Compsognathus. It looks
ดูเหมือนว่ามันจะ ป่วย
You want to heal it?
What นายอยากจะช่วยมันงั้นเหรอ ใช่ ฉันอยากจะช่วยมัน เอาไงดีวะ นี่ไงกล่องปฐมพยาบาล ถุย อ๋อ ใช่
There's some meat in here.
เราสามารถ สร้างอะไรได้ก็ไม่รู้ไก่
It doesn't look too fresh. Most meat-eating dinosaurs can vegetarian without adverse side effects.
อ๋อ มันต้องการ ของ 3สิ่ง เข้าใจ แล้ว เอาวางไว้
Lucky them.
เอาวางไว้ไงวะ อ่ะ อ้าว เอาวางไว้ไงวะเนี่ย เอาเป็นว่า อันนี้ไง โอเค
I think he likes it.
ป้อน กินซะนะ ฉันคิดว่าเขาชอบ โอเค หาของมา อีกอย่าง สีเหลืองกับสีฟ้า ของอยู่ไหนวะ โอเค เราต้องซ่อมไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ด้วย อ้าว ส่วนไอ้ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะฮะ อ้าว ต้องการคนครัว ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนครัวนะฮะ เอาล่ะ เราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถซ่อมได้ไหม ซ่อมได้นะครับ เราจะมาทำเครื่องปั่นไฟกันนะครับ โอเค อ้าว มีหนูมา แล้วไงวะ อ้าว ประตูเปิดได้ ผมเจอหมวกแดงๆ เป็นหมวกของไดโน พาร์คหรือเปล่า Jurassic Park อย่ากังวลไปเลยนะฉันจัดการได้
Don't worry, I got this.
เย็ดเค ค้างคาว เก็บได้ไหม โอเค เราต้องสำรวจของแถวนี้ก่อน กด K โอเค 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 เป็นการเปิดไฟนะฮะ <laughs> เป็นการกดตามจังหวะเพื่อที่จะได้เปิดไฟ
Better? Yes.
มันเกี่ยวพันกันยังไงบอกผมมา ผมโมโหเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เราควรจะทำอะไรไหมฮะ กด U เพื่ออะไรวะ กด K ประกอบสิ่งของ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแผงวงจรอะไรสักอย่าง ดูไม่ออกเลย อ๋อ เป็นสวิตช์ไฟ อ๋อ เจอไอติมแล้ว อ๋อ มันคือตู้เย็นนี่เอง
That was
โอ้ มัน ฉันไม่อยาก
unexpected.
<laughs> ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย มันคาดไม่ถึงเลยนะเนี่ย เข็มขัดสั้นมากๆนะฮะ คาดไม่ถึงนะฮะ อ้าว กดไงเนี่ย ไม่ใช่ กด K ชอบไหมจ๊ะ กินไอติมไปนะ ฉันคิดว่าเขากำลังดูดีขึ้นนะ โอเค เหลือของอีกอย่างหนึ่ง น่าจะอยู่ทางด้านขวานะฮะ เป็นของสีม่วงๆ คืออะไรก็ไม่รู้ ทำลายข้าวของพวกนี้ก่อน อาจจะประกอบอะไรขึ้นมาใหม่ได้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ หรอ ไหนดูสิ ไม่มีอะไรให้เราเลยแถวนี้นะครับ
Should probably check on those shelves up there.
อ้าว อะไรเนี่ย ผมเจออะไรบางอย่างแล้ว แต่ว่าผมอ่านไอ้ตัวนี้ก่อน Tall Character อ๋อ เราสามารถใช้วิธีกระโดดนะครับ โอเค เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพื่อที่จะได้ยกเรานะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัว แล้วเราก็กระโดดใส่พี่ชาย แล้วเราก็ อ้าว กระโดดหลายชั้นนะฮะ
The other shelves. I can get
กด K มุดไปอีกแล้วนะฮะ มันทำไมมีรูให้เหล็กมุดจังเลย รูให้เหล็กมุด โอเค ฉันได้ของมาแล้ว เอาไปแดกซะ แก่หลับไปเนี่ย <laughs> โอเค
I hope that does it.
เขาดูดีขึ้นมากเลย อ้าว มันจะแดกหัวกู อ้อ ไม่ใช่นะฮะ
Oh, great.
มันชอบเรานะ ฮะ
Now it's following us.
มันกำลังตาม ตอนนี้มันตามเราแล้ว unlock เรา เฮ้ย เรา unlock ไดโนเสาร์ได้ เย็ดเข้ ดูซิว่ามันสามารถทำอะไรได้ สามารถตีได้แล้วก็น่าจะกินหนูได้นะ น่าจะกินหนูได้นะ ลองดูนะฮะ ไม่เกี่ยวนะ โอเค เราจะมาดูกันฮะว่าเราควรไปไหน นี่ไง เราสามารถตัดไอ้ตัวนี้ได้ ไม่ได้หรอ มันเป็นไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กเกินไปไร้ประโยชน์อ่ะ ให้ตายเถอะ นายมันไร้ประโยชน์ ฉันไม่ชอบนายเอาซะเลย ออกไปจากชีวิตฉัน แล้วมันก็จะหนีไป มันก็จะเกิดเรื่องดราม่า เป็นจูราสสิกภาค 5 ถุย <laughs> โอเค ผมหาดูก่อนผม นี่ไง เครื่องปั่นอะไรเนี่ย เครื่องปั่นอะไรเนี่ย เครื่องปั่นอะไรไฟเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะ ทำลายทิ้งซะหมดเลย อ๋อ มันมีรูไม่เกี่ยว เราเคยผ่านมาแล้ว มันไม่มี นี่ไง กด U โอเค อ๋อ เป็นรูให้ไดโนเสาร์ผ่านไป ให้ ตายเถอะรูเล็กมาก
Where's it going?
Where is going รูฟิตมาก ถุย <laughs> โอเค ขึ้นไปข้างบน มีเสียงไก่กระตากด้วยอ่ะ เราควรจะไปไหนเนี่ยรีเลยแล้วกัน วิ่งไปเรื่อยๆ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 เหมือนจิ้งเหลนน้อยเลยจิ้งเหลนเขียว <laughs> โอเคเราควรจะเปิดสวิตช์อะไรต่างๆให้ผัวเราสองคนฮะ <laughs> อะไรๆเรียกเป็นผัวหมดเลยนะฮะ อ้าวนั่นมันอะไรน่ะ พังแล้ว It's much like us I guess เราทำอะไรพวกนี้ไม่ได้กด
Yes.
U กด K ประกอบสิ่งของน่าจะสร้างบันไดได้แล้วนะฮะ หรืออะไรวะเนี่ย
All right. Up and over, Gray.
อ๋อที่กระโดดโอเค ตอน นี้ขี่รถได้ไหม
Yeah, that's not going anywhere.
Yeah, that's not going anywhere.
Not without an engine, and it's not here.
Not without an engine. It might อ๋อเราต้องการเครื่องยนต์เราต้องซ่อมเครื่องพวกนี้นะครับเราต้องการของ3สิ่ง ของ3สิ่งนะฮะผมเซฟได้ไหมเนี่ยผมอยากเซฟนะเนี่ยตอนนี้ผมกลัวมันหลุดอีกอะถ้าหลุดนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะฮะ โอเคซ่อมมันซะ ได้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาอันนึงถุย อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ต้องการคนแก่ ต้องการคนแก่ในการใช้งานนะครับ
Any ideas how to get a wheel down? Maybe the Compsognathus can help again?
Maybe the comparison can help again.
Yeah, sure. I could try throwing at it.
I could try throwing at them. Comparison คือไอตัวนี้เหรอ มันคือไดโนเสาร์ comparison งั้นเหรอ โอเคเข้าไปในรูนี้ซะอ้าว นี่ไงเข้าไปในรูนี้ซะ ไม่เกี่ยวเหรอผมคิดว่าเป็นรูอะไรสิ นี่ไงเจอแล้วอ้าว เข้าไป ปีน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  มีรูฟิตอีกแล้วอ้าวออกไปข้างนอก โอ้ดูเหมือนว่าท่อนี้จะแตกออกไปข้างนอกนะครับทุยแตกนอก <laughs> โอเคมีผีเสื้อด้วยอ้าวผีเสื้อหนีไปแล้ว เราต้องเข้ารูอีกแล้วเหรอ รูมันฟิตมาไม่อยากเข้า <laughs> โรคจิตจริงๆเลย Accelerator เนี่ย โอเค อ้าวผมตังหายหมดแล้วโอเคเข้าไปทำภารกิจก่อน ขึ้นไปข้างบนซะ ปีนปีนปีนนี่มันตึกจูราสสิกพาร์คเก่าจริงด้วยเห็นไหมผมเดาถูกด้วยนะ ประตูเปิดแล้ว เย้เคสองคนนี้บอกนะฮะ เปลี่ยนตัว เราต้องขี่รถ ขี่ไม่ได้ ทำไงวะต้องการของ3สิ่งลืมไป อ้าวผมนึกว่าจะกดสวิตช์อะไรซะอีก โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรให้เราเลยนะฮะ เราควรจะ เฮ้ย อ๋อเราสามารถเข้าไปข้างในได้เข้าใจแล้วโอเคไปหาสิ่งของกันนะครับ กด K
Got the gas
ฉันได้แก๊ส แล้ว
and a lit torch in my hand.
มืดคือทางแคบขนาดนี้ต้องใช้ของพันนั้นด้วยเหรอไอ้ torch ต้องใช้ torch ด้วยเหรอ โอเคเติม น้ำมันแล้วก็ต้องเติมล้อด้วยล้ออยู่ไหนวะ
Gas check. What next?
ล้อก็น่าจะเป็นอันนี้นี่นะ โอ้ทำลายพวกนี้ใช่ผมรู้แล้ว ไม่เกี่ยวถุย นึกว่า จะเก่งนะฮะอ้าว ทำไงวะ ฉันเจอล้ออีกอันแล้ว เอ้ย ฉันเจอรูอีกรูนึงให้นาย แล้วฉันก็เจอสิ่งของอย่างหนึ่ง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้นี่นา เราใช้ไปแล้ว โอเค เปลี่ยน เอาชื่ออะไรวะเนี่ย ฉันลืมชื่อนาย ฉันตั้งชื่อนายเป็น เหลนเขียวแล้วกัน <laughs> เหลนเขียวนะ ไม่เอาอ่ะ ชื่อเหลนเขียวไม่ดีเป็นชื่อ อะไรดีวะ ชื่อจุบุนะฮะ ชื่อจุบุนะ จุบุนายจะไปไหนอ่ะ โอเค เมื่อกี้มันเอาอะไรให้เราวะ เราได้ล้อมาเหรอ โอเค ได้ล้อมา อ้าว ถลายเอาเหรอ ถลายยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันถลายยังไงเนี่ย ผมถลายไม่เป็นน่ะ ต้องเปลี่ยนตัวเล่นหรือเปล่า อ๋อ ต้องเอาเป็นล้อเล็กนะครับ ทำไมไม่สไลด์ดีๆวะ ให้ตายเถอะ งี่เง่าจริงๆเลยนะฮะ โอเค เติมล้อซะ เติมซะ กดเคค้าง เตะเลยเหรอ ง่ายไปหรือเปล่าวะ ของต่อมาเป็นแป้นบังคับ ซึ่งหามาจากไหนวะเนี่ย กูจะรู้ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ แป้นบังคับงั้นเหรอ ลองหาดูแถวนี้ก่อน มันไม่มีให้หรอกแป้งบังคับแถวเนี้ย แป้งบังคับ อ๋อ ผมรู้แล้วอาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้ เราต้องออกไปสำรวจข้างนอกบ้าง ไม่ใช่หรอก มันให้เราปีน มันให้เราใช้จุบุ จุบุอยู่ไหนวะ จุบุ จุบุจ๋า จุบุยังไม่ออกมาอีกเหรอ ไม่รู้หน้าที่เลยนายนี่ นายจะต้องมาปีนท่อฟิตฟิตอีกแล้วนะฮะ <laughs> ท่อฟิตฟิต <laughs> พูดไปเรื่อยเลยนะฮะ โอเค
ไหนชอบฟิตฟิตอ่ะฉันจะตีมันน่ะ
ทำไมนายเหมือนแจ้จัง
ไดโนเสาร์ทุกตัวก็คือฉัน ฉันเกิดใหม่เป็นไดโนเสาร์ทุกสรรพสัตว์ทุกไดโนเสาร์เลย
เดี๋ยวเราเคยมาแล้วเหรอ ทำไมมันคุ้นๆวะ เราเคยมาแล้วนี่ไอ้บ้า ให้ตายเถอะจะเข้าไปใหม่ทำไมวะเนี่ย โอเค ต้องหาของแถวนี้ มันคน โอ้โห อย่า ฉันเป็นหนุ่มนักบู ฉันเป็นเด็กน้อยนักบูแล้ว น่าจะบอกให้ ฮ่า นี่ผมมีเพื่อนช่วยสู้แล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมให้นายสู้คนเดียวหรอกจุบุ นายเป็นเพื่อนฉัน เราต้องดูแลกันและกัน โอเค แล้วนี่ไงมีทางให้ปีนด้วย ปีนไม่ได้ว่ะ เฮ้ย แย่แล้ว ฉันจะช่วยนายสู้เอง น้องชายฉัน โอเค จูบุ ฉันช่วยนายสู้เหมือนกัน นายจะไม่ได้สู้คนเดียวหรอก โอ้โห โห อะไรเนี่ย มันเหม็นมาก ผมต้องใช้เด็กเล่นหรือยังไงวะ เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ย ผมตาย ไดโนเสาร์ตาย จูบุตายนะฮะ โอเค เปลี่ยนตัวเล่น เปลี่ยนตัวเป็นน้องชาย เปลี่ยนตัวเป็นน้องชาย โอเค เปลี่ยนตัวเป็นน้องชายดิวะ โอเค ให้ตายสิ เฮ้ย น้องชายก็ยังเข้าไปไม่ได้เลย งั้นก็ช่างมันแล้วกันนะฮะ โอเค ประตูนี้เราไม่สามารถผ่านไปได้ ผมเดาเลยนะฮะ ผมเดาว่าไอ้ประตูนี้จะเปิดต่อเมื่อเราบังคับรถได้นะฮะ ก็คือเนื้อเรื่อง มันจะชน มันเอารถไปชนประตูนะฮะ ผมเดาเอานะฮะ นี่เดานะฮะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ รถนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้ ความจริงเราน่าจะหา engine อะไรแถวนี้ได้นะฮะ engine จากรถคันนี้ มีอะไรให้เราประกอบไหมอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว Come on ซัก โอเค ซัก นายจะต้อง
Okay, it's ready.
โอเค อ้าว ทำลาย engine นี่เราได้ engine มาแล้ว โอเค โอเค ผมได้ของครบแล้ว น่าจะจบ part นี้แล้วนะ ขอให้จบเถอะ ผมไม่ไหวแล้วนะฮะ อ้าว เผลอทิ้งซะงั้น อ้าว กดไงเนี่ย เฮ้ย ของหาย ของหาย เป็นเพราะนายไอ้กระดูกงี่เง่า ฉันต้องไปหยิบของใหม่ให้ตายเถอะ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เกิดใหม่ <laughs> ของ spawn เกิดนะฮะ ของสุ่มเกิดนะฮะ โอเค โอเค กด K วางมันลงไป Engine Check
Let's see if it starts.
ต่อมาก็คงจะเป็นเนื้อเรื่อง ผมเดาถูกอีกแล้วนะฮะ <laughs> ดีใจจนเต้นเลยนะครับ ฮู้ มันใช้งานได้
I thought you failed your driver's test.
ฉันคิดว่านายสอบตกซีกในเรื่อง การขี่รถ
Only the driving.
ใช่ ฉันสอบผ่านเฉพาะภาคทดสอบอะนะ ภาค ไม่ใช่ภาคทดสอบ ภาคอะไรวะ ภาคข้อเขียน เดี๋ยวสามคนนี้มาได้ไงวะ กวนแล้วลูก
No.
เฮ้ย มันเป็นใครวะ ไม่นะ หลานของฉัน
Her tracking implant.
โอ้ย เครื่องตรวจจับ
It clawed it out.
มันฉีกออกมาจากหลังของมัน แย่แล้วมันฉลาดขนาดนั้นเลยนะฮะ เครื่องตรวจจับอยู่ที่หลังมัน มันฉีกออกมาเองเลยอะ
They made it out.
พวกเขาทำได้ มันมีรอยเท้า พวกเขาหนีได้ โอเค รอด ไปนะ ครับ
You hear that?
ได้ยินไหม นั่นไงเสียงรถของหลาน ว่าแต่สามคนนี้เป็นใครวะเนี่ย อ้าว หลบอีกแล้ว พวกเขาไปแล้ว เพิ่งไปเมื่อกี้เลย พวกนาย ช้าเกินไป
How did they get one of these running?
พวกเขาเอารถจากที่นี่ไปได้ยังไงเนี่ย อ้าว อินโดมินัสโผล่มาอีกแล้ว เกือบเจอพวกเด็กๆแล้วไหมล่ะ แงว น่ากลัวซะไม่มีแน่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมกับนางเอกน่าจะลงมาจากชั้นใต้ดิน กด K เพื่อ อะไรวะเนี่ย
It's okay. I don't think it knows how to get in.
อ๋อมีคนเดียวที่สามารถทน กลิ่นเหม็นได้นะก็คือพระเอก
It knew how to trick us into letting it out.
<laughs> พระเอกนี่นะ ให้ตายเถอะงี่เง่าจัง โอ้ ผมสามารถผสมสิ่งของได้ เดี๋ยวผมอยาก save นี่ไง เจอจุด save แล้ว Save and exit ไปเลยนะฮะ งั้นสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบการ part นี้นะครับ เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วนะ จบไปแล้ว เกือบจบไปแล้ว chapter นึงฮะ จบเนื้อเรื่องของ2เด็กคนนั้นไปนะฮะ งั้นเราไปว่า bye แล้วกันนะครับ โอเค
บ๊ายบายนะฮะ กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ creeper ตัวสีเขียวแอร์อย่างนี้เลย นี่มันก็คมเกินโอ้โห <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ผมแบบประสาทสัมผัสไวแบบสไปเดอร์แมน จะรู้แบบ อุ้ย เดี๋ยว อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ เอื้อ